ฟ้าหลังฝน ย่อมสวยงามเสมอ หวานเจี๊ยบจุบๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชยอากาศเย็นเย็นนกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู จุกกู จุกกูอย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับสองร้อยบาทก็โดนใจได้ครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อตุบตุบตับตับเลยครับเนื้อขนมตุบตับเลยครับหนึกนุ่มครับ นุ่มนุ่มมันมันเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สองครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆเลยครับมาพร้อมตลับฝังเพชรฝังพลอยครับ สองร้อยบาทครับ ก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สามครับเป็นหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์ครับ ปีพศสองสี่หกสองครับ หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนครับ เมืองกรุงเก่าครับ อยุธยาครับ รายการที่ห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมมันมันเลยครับ รายการที่หกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จหล่อโบราณครับเนื้อโลหะเปียกทองคำครับ หลังรอห้าครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ เนียนเนียนนุ่มนุ่มเลยครับแต่ไม่นิ่มครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ รายการที่เก้าครับ เป็นพระซุ้มกอครับ พระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเลยครับใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังตอกโค้ดฉอชิงครับฉอชิงตีดังครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นลูกอมชานหมากครับเก่าครับ หลวงพ่อทบหรือเปล่าครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ เนื้อว่านมันๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อกายาศาสตร์ครับ เนื้อผงอมเหลืองฟักทองเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นพระกุครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ ถักลวดเก่าครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลเลยครับแก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นพระชัยวัฒน์ตาแดงครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ด้านหลังตอกโค้ดเลยครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เมตตามหานิยมอย่างแรงครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เลี่ยมกรอบสแตนเลสครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เหยียบน้ำทะเลจืดครับ พระนิรันตรายครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆเลยครับ เลี่ยมกรอบสีครับ พร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ หลังกระดานครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ ใส่ไข่สองฟองครับ นุ่มๆมันๆเลยครับ ตะกรุดเก่าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับ เมืองกรุงเก่าอยุธยาครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเย็นๆครับ ถูกใจได้เลยครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ บางบางเบาเบาครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ